นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏ อยู่โดยพระมหากรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ พระสัพพัญญุตญาณ และพระบารมีสามสิบทัศเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว นะตังทันหังพันธนามาหุทีรา ยดายสังทารุชาปัปพชัญจา สารัตรัตตามณิกุนดเลสุ ปุตเตสุทาเรสุจยาอเปคา เอตังทันหังพันธนามาหุทีรา โอหารินังสิทธิลาตุปมุญจัง เอตังปิเชตวานาปริภชันติอนาเปกขิโนกามสุขังปหายา เครื่องจองจำใดเกิดแต่เหล็ก เกิดแต่ไม้และเกิดแต่หญ้าปล้อง นักปราชญ์ทั้งหลายหากล่าวเครื่องจองจำนั้นว่าเป็นของมั่นคงไม่ แต่ความกำหนัดของสัตว์ ผู้กำหนัดยินดียิ่งนักในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลาย แต่ความอาลัยเยื่อใย ในบุตรและภรรยาทั้งหลายอันใด นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวความกำหนัด และความอาลัยเยื่อใยนั้นว่าเป็นเครื่องจองจำอันมั่นคง มีปกติเหนี่ยวลง ถึงจะหย่อนแต่ก็เปลื้องได้ยากนัก นักปราชญ์ทั้งหลายจึงตัดเครื่องจองจำแม้นั้นเสียแล้ว เป็นผู้ไม่ใยดี ละกามสุขเสียแล้ว จึงบวช จากคัมภีร์ขุททกนิกาย คาถา ธรรมบท นัตถิราคะสโมอาคี นาทีโทสะสโมกาลี นาทีคันธะสมาดุขา นาทีสันติปรังสุขัง ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษ เสมอด้วย โทสะไม่มี ทุกข์ เสมอด้วยขันธ์ ไม่มี ความสุขเสมอด้วย ความสงบกิเลส ไม่มี ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรม คำสอนขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีปรากฏอยู่ ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถา และคัมภีร์อื่นๆมาแสดง ให้แก่ ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ขวนขวายในการสร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง คือสร้างอริยทรัพย์ มีศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะปัญญา ให้เกิดมีในชีวิตของท่านทั้งหลาย อันจะเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่นำไปสู่สวรรค์และนิพพานได้ จะได้นำ เรื่องที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์มิลินทปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวกับเรื่อง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง ก็มี กิเลสตัวหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะ ไม่ค่อยรู้จัก เขาเรียกว่าวิจิกิจฉา ความสงสัย ความลังเลตัดสินไม่ได้ในแปดเรื่อง เรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือมีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้านี่มีจริงหรือไม่ หรือเป็นเรื่อง แต่งกันขึ้นมา พูดกันขึ้นมาไม่มีอยู่จริงๆ พระพระสรีระของพระพุทธเจ้าชีวิตของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีอยู่จริง หรือมีอยู่จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเนิ่นนาน แม้แต่ในสมัยนี้ ซึ่งก็ ถือกันว่าเป็นสมัยวิทยาศาสตร์เจริญแต่จริงๆไม่ใช่นะ วิทยาศาสตร์ ไม่ได้เจริญอะไรหรอก เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่อง รู้ความจริง ของ สิ่งต่างๆตรงตามความเป็นจริงนะจริงความจริงมันมีอะไร ก็รู้มันตรงตามความเป็นจริงนั้นแต่คนในสมัยนี้ ไม่นิยม ไม่นิยมความจริงและไม่นิยมความรู้ความจริงนิยมเรื่อง โกหกมดเท็จเรื่องสมมุติกันลำบาก แต่เอาละเมื่อมี เรื่องความสงสัยเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุที่จะต้องกำจัดความสงสัยตัวที่จะกำจัดความสงสัยได้คือปัญญา โมหะมูลจิตเนี่ยมันมี อยู่สองดวงดวงหนึ่งเขาเรียกว่าวิจิกิจฉา อุเบกขาวิจิกิจฉาเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็จะสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ พระธรรมมีจริงหรือไม่ พระ อริยสงฆ์นี่มีจริงหรือไม่เป็นต้นนะ เอาว่าพุทธเจ้านี่แหละเป็นเรื่องค่อนข้างจะ สำคัญ เพราะว่าก็เป็นเรื่อง มีมานานแล้วต้อง สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย ก็สงสัยได้ ทีนี้ก็มีวิธีแก้สงสัยก็คือต้องไป ถามผู้รู้ผู้มีปัญญา ถ้าเราได้ปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะกำจัด วิจิกิจฉาความสงสัยและกิเลสทั้งหมดด้วยนะ กิเลสทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากโมหะ โมหะเป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริงๆ เกิดขึ้นมาแล้วก็จะ ปิดบัง เหมือนความมืดอะ ทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเราเดินไปในที่มืดชั้นใดก็ดีเมื่อโมหะเกิดขึ้นมันก็จะปิดบังไม่ให้เห็นความจริง โมหะนี่มันก็เกิดร่วมกับวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ใน คุณพระพุทธเจ้าเป็นต้นแปดเรื่องนะ โมหะก็ไม่สามารถจะตัดสินได้กลับจะเพิ่ม ให้เราสงสัยมากขึ้นไปกว่าเดิมเสียอีกจึงต้อง อาศัยสภาวธรรม อย่างหนึ่งมากำจัดวิจิกิจฉาและโมหะสภาวะธรรมอันนั้นเขาเรียกปัญญา นี่ปัญญามันก็ไม่ได้เกิดได้ โดยไม่มีเหตุทุกอย่างที่เป็นสังขารเนี่ยต้องเกิดโดยเหตุปัจจัยจับหลักไว้ให้ดี ท่านทั้งหลายฟังธรรมะ นับถือพระพุทธเจ้าต้องนับถือเหตุผลนะ ถ้าไม่นับถือเหตุผลไม่รู้เรื่องเหตุผลนับถือพระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เหตุผล ตามความเป็นจริง ของทุกอริยสัจเป็นผล ของสมุทัยอริยสัจคือตัณหาสามเป็นเหตุ เหตุผลมันจะ <coughs> คู่กัน ทำงาน <coughs> ไปด้วยกัน แล้วก็ตรัสรู้นิโรธอริยสัจได้แก่พระนิพพานอันนี้ก็คือเป็นผล ตรัสรู้ อริยมรรค มีองค์แปดเป็น มรรคสัจจะ อันนี้ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นเหตุ เป็นเหตุให้บรรลุผลคือพระนิพพาน แล้วอริยมรรคมีองค์แปดนี่เขา ทำงานยังไง เขาก็ไปกำหนดรู้ ทุกอริยสัจ คือคือกำหนดรู้ อัตภาพ ที่สมมุติว่าเป็นของตัวเองเป็นของคนอื่นนี่แหละว่ามันมีทุกข์อยู่มีความแก่เจ็บตายเป็นต้น เมื่อ ปัญญาเกิด มันก็จะไปกำจัด ตัณหา ซึ่งเป็นเหตุ ให้เกิดอัตภาพเนี่ยได้ด้วย แล้วก็กำจัดโมหะได้ด้วย อันนี้ถ้าเราฟังธรรมก็จะมีโอกาสเกิด อริยมรรคขึ้นมาได้ นะเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจสี่ทั้งสิ้น ทีนี้เมื่อสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ ในคัมภีร์มิลินทปัญหา วรรคที่ห้าพุทธวรรคมีปัญหาที่หนึ่งเรียกว่าพุทธัสสะอัตถิ นัตถิภาวะปัญหา พญามิลินพระราชาชื่อมิลินรับสั่งถาม พระนาคเสนว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านเคยเห็นพระพุทธเจ้าหรือ พระนาคเสนก็ตอบว่าอาตมภาพไม่เคยเห็นหรอกมหาบพิตร พระเจ้ามิลินก็เลยถามว่าเอาถ้าอย่างนั้นอาจารย์ทั้งหลายของท่านเคยเห็นพระพุทธเจ้า หรือไร หรือไม่ อุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านก็มีตั้งเยอะเนี่ยเคยเห็นไหม พระนาคเสนก็กล่าวว่าอาจารย์ทั้งหลายของอาตมภาพ ก็ไม่เคยเห็นหรอกมหาบพิตร อ้าวพระเจ้ามิลินก็เลย <coughs> สรุปเลยว่าถ้าอย่างนั้นนะพระคุณเจ้านาคเสน พระพุทธเจ้าก็ไม่มีจริงก็ไม่ได้เห็นเนี่ย พระนาคเสน ก็กล่าวว่าขอถวายพระพร พระองค์เคยทรงทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำอูหานทีชื่อชื่อนะชื่อแม่น้ำอูหานทีที่ภูเขาหิมพานต์หรือไม่ พระเจ้ามิลินบอกว่าไม่เคยเห็นหรอกพระคุณเจ้า พระนาคเสนก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นพระชนกของพระองค์เคยทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำอูหานทีหรือไม่ พระเจ้ามิลินก็ตอบว่าก็ไม่เคยส่งทอดพระเนตรเห็นหรอกพระคุณเจ้า พ่อก็ไม่เห็นลูกก็ไม่เห็น พระนาคเสนก็เลยย้อนว่าพระขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นแม่น้ำอูหานทีก็ไม่มีจริงนะสิ ก็ไม่ได้เห็นนี่ก็ไม่มีจริง แต่มันมีชื่อเรียกกันอยู่ นะ พระเจ้ามิลินก็เลยตอบว่ามีจริงพระคุณเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าไม่เคย เห็นแม่น้ำอูหานาทีแม้บิดาข้าพเจ้าก็ไม่เคยเห็นแม่น้ำอูหานาทีก็จริงอยู่ ถึงแม่ถึงกระนั้นแม่น้ำอูหานาทีก็มีอยู่จริงๆ พระนาคเสนก็กล่าวว่าขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาตมภาพไม่เคยเห็นพระมีพระภาค แม้อาจารย์ทั้งหลายของอาตมภาพก็ไม่เคยเห็นพระมีพระภาคก็จริงอยู่ ถึงกระนั้นพระมีพระภาคก็มีอยู่จริงก็มีจริง พระเจ้ามิลิน ก็สาธุนะบอกว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วนี่เป็นปัญหาที่หนึ่ง ก็มีคำอธิบายว่า พุทธัสสะอัตถินัตถิภาวะปัญหาแปลว่าปัญหาที่มีการถาม ถึงความมีหรือความไม่มีแห่งพระพุทธเจ้า ส่วนแม่น้ำอูหานทีได้แก่แม่น้ำที่ไหลแยกออกจากสระอโนดาตบนภูเขาหิมพานต์ซึ่งได้ชื่อว่าอูหา เพราะไหลไปก็ส่งเสียงดังว่าอูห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 าลักษณะ <laughs> คนไปดูใกล้ๆก็ได้ยินแบบนั้น ความจริงก็เป็นชื่อของแม่น้ำคงคา ที่ไหลมาจากสระอโนดาต ตรงส่วนที่เป็นวังน้ำวนนั่นเองตรงนั้นนะเรียกว่าแม่น้ำอูหาพอเลยมามันก็เป็นแม่น้ำอื่นไป ต่อไปปัญหาที่สอง ชื่อว่าพุทธัสสะอนุตตรภาวะปัญหา พระราชารับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลที่หาใครยิ่งกว่ามิได้ จริงหรือ คือเป็นบุคคลที่มีคุณสูงสุด บารมีสูงสุด พยานสูงสุดเป็นต้นเนี่ยศีลก็สูงสุดอะไรก็สูงสุดทั้งนั้นแหละบารมีของพระองค์ทานศีล เนคขมะปัญญาสูงสุดหมด ก็เลยถามว่าทรงเป็นบุคคลที่หาใครยิ่งกว่ามิได้จริงหรือ คนส่วนใหญ่มันก็จะมีความรู้สึกว่า ใครเนาะเป็น เป็นผู้สูงสุดเป็นผู้ใหญ่สุด ใน สถานที่ต่างๆเช่นเราเข้าไปใน มหาวิทยาลัยก็ต้องถามว่าใครสูงสุด ในมหาวิทยาลัยนี่ เขาก็เรียกกันว่าอธิการบดีอ้าวแล้วใคร เรียนเก่งที่สุดในคณะนี้อ้าวนี่คณะบัญชีเนี่ยใครเรียนเก่งมันก็จะหาที่หนึ่งนะหาที่สูงสุดทุกวันนี้ก็แข่งขันกันหาที่สุดนะ เราก็คงอยากผู้ชายก็คงอยากจะมี ภรรยาที่สวยที่สุดผู้หญิงก็อาจจะอยากมี สามีที่หล่อที่สุดก็รวยที่สุดด้วยยิ่งดีดีที่สุดด้วยก็ยิ่งดีเอาอย่างนั้นนะส่วนใหญ่ก็จะหาที่สุดที่สุดที่สุด ของสิ่งต่างๆ แต่ว่าปัญหา เหล่านั้นมันก็ไม่น่าจะสนใจอะไรเท่าไหร่ แต่นี่แหละ ปัญหาของพระราชา มิลินถามเนี่ยน่าสนใจ พระนาคเสนก็กล่าวว่าถูกต้องมหาบพิตร พระมีพระภาคทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่ามิได้จริง พระเจ้ามิลินก็เลยถามว่าพระคุณเจ้านาคเสน ท่านก็ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า ท่านจะทราบได้อย่างไรว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้หาใครยิ่งกว่ามิได้ ก็ไม่เคยเห็นแล้วจะไป <coughs> รู้ได้อย่างไร พระนาคเสนกล่าวว่าขอถวายพระพร พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นอย่างไร พวกคนที่ไม่เคยเห็นมหาสมุทร จะทราบได้หรือไม่ว่ามหาสมุทรกว้างใหญ่ลึกหาประมาณไม่ได้ อย่างถึงได้ยาก เป็นที่ที่แม่น้ำใหญ่ห้าสายเหล่านี้ไหลมาบรรจบเป็นประจำสม่ำเสมอ คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อาจิรวดี สรภูและมหี มหาสมุทรนั้นไม่ปรากฏว่าพร่องไป หรือเต็มล้นฝั่งเลย พระเจ้ามิลินก็ตอบว่าใช่ ทราบได้พระคุณเจ้าไม่ต้องเคยเห็นหรอก ก็รู้ได้นะว่ามีจริงๆ พระนาคเสนจึงกล่าวว่าขอถวายพระพร อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาตมภาพได้พบเห็นพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ผู้ดับรอบแล้ว ก็ทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นบุคคลที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ ไม่ได้พบพระพุทธเจ้านะ แต่พบพระอรหันต์ ที่ เป็นสาวกฟังธรรมแล้วก็ได้สิ้นกิเลส ดับ วัฏฏะสงสาร หรือว่าดับอุปาทานขันธ์ให้หมดสิ้นไปได้ จริงๆแล้วพระนาคเสนก็เป็นพระอรหันต์ ท่านก็รู้ได้ด้วยตัวท่านเอง เพราะว่าตัวท่าน ก็คือพระอรหันต์นั่นแหละ แต่ทีนี้ทำไมไปเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ว่า <coughs> เป็นบุคคลที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมาแล้วจึงได้มีพระธรรมและได้มีพระอริยสงฆ์ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่บัญญัติก็ไม่มีพระธรรมไม่มีพระอริยสงฆ์เกิดขึ้น แต่พอพระมีพระภาคเจ้าบำเพ็ญบารมีมา ยี่สิบ อสงไขยแสนกับ สามสิบ ทัศเนี่ยมีทานบารมีศีลบารมีเป็นต้น พอตรัสรู้แล้วเนี่ยเป็นสัพพัญญูพุทธเจ้า พระสัพพัญญูพุทธเจ้า คือ ตรัสรู้เองแล้วยังผู้อื่นให้ตรัสรู้ตามได้ด้วยการแสดงธรรม คือไม่ได้ตรัสรู้อยู่เฉพาะพระองค์ยังสามารถแสดงให้ผู้อื่นตรัสรู้ตามได้ พยานหลักฐานก็คือพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้แก่พระนาคเสนนั่นแหละ เพราะฉะนั้น <coughs> จึงรู้ได้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นบุคคลที่หาใคร ยิ่งกว่ามิได้ โดยเทียบเคียงกับคุณของพระอรหันต์นี่แหละ ว่าพระอรหันต์มี คุณ <coughs> อย่างนี้อย่างนี้ หมดกิเลสอย่างนี้อรหันต์มี ความหมายตั้งห้าอย่างนะเป็นผู้ไกลจากกิเลสนี่เป็นต้นเนี่ย คุณคุณของพระอรหันต์เนี่ย มีอยู่จริงๆ แต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ เป็นพระอรหันต์ที่มีคุณสูงสุด เพราะสามารถ แสดงธรรมให้ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนเนี่ยกลายเป็นพระอรหันต์ได้ พระอาจารย์มิลินจึงกล่าวว่า พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว จบพุทธัสสะอนุตตรภาวะปัญหาที่สอง อธิบายปัญหานี้ คำว่าพุทธัสสะอนุตตรภาวะปัญหาหมายความว่า ปัญหาเกี่ยวกับความเป็นผู้ที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้แห่งพระพุทธเจ้าเหมือนกัน โดยใช้คำว่าอนุตตระหรืออนุตตโร แปลว่าผู้ที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ คือผู้ที่หาใครยิ่งกว่า คือวิเศษกว่าดีกว่าด้วยคุณทั้งหลายไม่ได้ จะมีใครมาเหนือพระพุทธเจ้าด้วยทานด้วยศีลด้วยเมตตา ด้วย ปัญญาด้วยสมาธิอะไรไม่มีอย่าไปหา นะ คำว่าอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันก็หมายความว่า เปรียบเหมือนว่าผู้ที่ไม่เคยเห็นมหาสมุทรคือไม่เคยไปในมหาสมุทรแต่ว่า ฉลาด เห็นแม่น้ำใหญ่ห้าสายที่ไหลไปบรรจบกันที่มหาสมุทรเหล่านั้นแล้วก็ย่อมทราบโดย ความ สังเกตหรือเปรียบเทียบเอาก็ได้ว่ามหาสมุทรต้องกว้างใหญ่แน่ฉันใด อาตมาภาพก็ได้พบเห็นพระสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นภิกษุ เป็นภิกษุณีเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นกระบดี ผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค ผู้มีกิเลสทั้งหลายดับรอบเหล่านี้แล้วก็ย่อมทราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงเป็นนายสารถีฝึกบุรุษ ผู้ที่อาจฝึกได้หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ฉะนั้นเหมือนกันมีคุณพุทธเจ้าหนึ่งในเก้านะ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีผู้ใดยิ่งกว่านี่ ก็ดูโดย พิจารณาไปถึงคุณของพระอรหันต์พระอรหันต์ก็เปรียบเหมือนแม่น้ำ ห้าสายอะนะ แม่น้ำคงคายะมุนาเป็นต้นนะ แม่น้ำนี่ เล็กกว่ามหาสมุทรมาก แต่ว่าไหลลงไปที่มหาสมุทรมหาสมุทรก็ไม่ได้เต็มไม่ได้ล้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามีคุณสูงสุด เทียบกับพระอรหันต์ทั้งหลายแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าจึงจะ เป็นพระอรหันต์ได้ ต่อไป ปัญหาที่สามพุทธัสสะอนุตตรภาวะชานะนะปัญหา พระราชาก็รับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนแล้วอาจทราบได้หรือไม่ว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ พระนาคเสนก็ตอบว่าใช่ขอถวายพระพร เราอาจทราบได้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่ามิได้ ทราบได้ ทราบอย่างไร ก็ทราบเหตุนี่แหละพระเจ้ามิลินถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนเราอาจทราบได้อย่างไร ว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่ามิได้ ไม่มีใครเสมอ นะหรือสูงกว่าเนี่ยไม่มี เสมอกันก็คือพระพุทธเจ้า ด้วยกันนะได้ พระนาคเสนกล่าวว่าขอถวายพระพร ก่อนหน้านี้ก็เคยมี เคยมีอะไรเคยมีพระอาจารย์นักเขียนชื่อว่าพระติสสะเถระ เป็นนักเขียนดังมากในยุคนั้นนะ เมื่อท่านมรณภาพล่วงไปแล้วหลายปีคนทั้งหลายยังรู้จักท่านได้อย่างไร อ้าวแล้วก็มีนักเขียนดังๆนะ หลวงวิจิตรวาทการไม้เมืองเดิมอะไรต่ออะไรนี่นะ โอ้เยอะแยะ แล้วเคยเห็นไหมก็ไม่เคยเห็นแต่รู้ได้ไหมว่าท่านว่าบุคคลเหล่านี้มีอยู่ก็มี พระอาจารย์มิลินก็ถามว่าคนทั้งหลาย ยัง รู้จักท่านได้อย่างไร พระนาคเสนถามพระอาจารย์มิลินก็เลยตอบว่าคนทั้งหลาย ยังรู้จักท่านโดยงานเขียน เขียนไว้ในใบลานเนี่ย งานที่ท่านทำสำเร็จ เป็นตัวหนังสือนั่นแหละ พระนาคเสนจึงกล่าวว่าขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ผู้ใดเห็นพระธรรมโอ้นี่เรื่องสำคัญเลยนะ ผู้นั้นย่อมเห็นพระมีพระภาค เพราะว่าพระธรรม พระมีพระภาคทรงแสดงไว้ พระเจ้ามิลิน ก็สาธุว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว จบพุทธัสสะอนุตตรภาวะชานะนะปัญหา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เราจะรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงก็คือว่า เราต้องอาศัยพระธรรม ของพระพุทธเจ้าต้องฟังพระธรรมก่อนนะ จะรู้ว่า <coughs> ใครมีจริงหรือไม่มีจริงก็ต้องดูผลงานผลงานของนักเขียน เป็นพระภิกษุ แต่งเรื่องขึ้นมาเขียนไว้ในใบ ลานต่างๆท่านก็ตายเป็นปรินิพพานไปตายไปตั้งนานแล้วแต่คนหลังมาเห็นผลงานก็รู้ว่าท่านมีชีวิตอยู่รู้ว่าท่านมีอยู่จริงๆก็เหมือนกันเราจะรู้ว่าพระเจ้ามีจริงไหมก็ต้องอาศัยผลงานของพระพุทธเจ้า ก็คือพระธรรมนั่นเอง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ รวมทั้งอรรถกถาด้วยนะ อรรถกถานี่เป็นปกิณกะธรรมธรรมเบ็ดเตล็ดที่พระพุทธเจ้าแสดง ไม่ใช่มาแต่งกันขึ้นทีหลังไม่ใช่นะ หรือว่าพระอรหันต์ในยุคสมัยที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ ก็เป็นผู้อธิบายคำของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็รับรองว่าแม้พระองค์เองทรงอธิบายก็จะอธิบายเหมือนกันทุกคำไม่ผิดพลาดหรอกเพราะว่า พระอรหันต์เหล่านั้นมีปฏิสัมภิทาญาณนะ ฟังพระพุทธเจ้าแสดงเล็กๆน้อยก็สามารถขยายได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเช่นพระมหากัจจายนะเป็นต้นหรือพระสารีบุตร ทีนี้ปัญหานี้มีคำอธิบาย แปลว่าปัญหาเกี่ยวกับการรู้ถึงความเป็นผู้ที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ ทำไมถึงเป็น ผู้ที่หาใครยิ่งกว่าไม่ได้ ก็มีเหตุนะ มีเหตุที่ แสดง คำว่าอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นก็หมายความว่าเปรียบเหมือนว่าคนทั้งหลายรู้จักท่านพระติสสะเถระผู้เป็นอาจารย์นักเขียนซึ่งมรณภาพไปหลายปีแล้วโดยงานเขียนคือโดยการพบเห็นงานเขียนของท่านฉันใดไปเห็นหนังสือใบลานแล้วได้อ่าน พวกเราก็ย่อมเห็น คือย่อมรู้จักพระมีพระภาคโดยพระธรรม คือโดยการเห็นธรรมที่พระมีพระภาคนั้นทรงแสดงไว้ฉันนั้น เราจะรู้จักพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ไปรู้โดยวิธีไปดู โอ้หลวงพ่อโสธรนี่หลวงพ่อพระพุทธชินราชเอานี่หลวงพ่อแหลมไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ต้องเอาพระธรรมของพระองค์มา ไอ้ที่เราสวดกันนะนะ ทเวเมภิกขเวนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดแห่ง ทางทั้งสองนี้อย่างนี้เป็นต้นต้องไป ฟังคำสอน หรืออ่านคำสอน แล้วรู้ตาม รู้ตามคำสอนที่สอนไว้ เช่นเอาง่ายๆพระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิราคะสโมอาคี นัตถิโดสะสโมกะลี นัตถิ โมหะนัตถิ ดุขา นัตถิคันธะสมาดุขานัตถิสันติปรังสุขังพระเจ้าตรัสว่าไฟ ที่มันเผาอะเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มีทุกข์เสมอด้วยขันธ์ไม่มี ความสุขเสมอด้วยความสงบกิเลสไม่มี เราฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเกิดปัญญาได้เห็นจริงว่าอือเราเคยถูกราคะมันเผานะ หรือว่าไป เห็นว่าโอ้คนที่ถูกราคะ <coughs> มันครอบงำเหมือนกับไฟเผานะมันร้อนนะ <coughs> มันไปเป็น ชู้กับชายอื่นก็ได้กับ <coughs> คน มีเจ้าของแล้วก็ได้ไปปล้นไปฆ่าเขาก็ยังได้นะด้วยอานุภาพไฟราคะนี่เป็นต้น ต้องเห็นความจริงที่พระพุทธเจ้าแสดงโดยพระธรรม ก็คือเห็นผลงานพระพุทธเจ้านั่นแหละจริงๆแล้วที่พระพุทธเจ้าแสดงทั้งหมดก็เป็น อริยสัจสี่พระองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างที่รู้แล้วก็ทำให้เป็นพระอริยเจ้าพระองค์ก็ทรงแสดงอันนั้นเพื่อให้เราได้รู้ตามพระองค์ คำว่าพุทโธเนี่ยมีความหมายว่าตรัสรู้เองโดยถูกต้องหรือโดยชอบแล้ว ยังผู้อื่นหรือแสดงให้ผู้อื่นได้รู้ตามได้คือได้เห็นอริยสัจสี่ได้นี่เป็นความหมายของพุทโธ นะเพราะฉะนั้น <coughs> งานของพระพุทธเจ้าก็คือแสดงธรรม ที่พระอานนท์จำไว้หมดนั่นแหละแล้ว ผลของงานก็คือทำให้เกิดมีพระอริยสงฆ์ ผลของการแสดงธรรม ก็เลยเรียกว่าการเห็นธรรม พวกเราก็ย่อมเห็นคือย่อมรู้จักพระผู้มีพระภาคโดยพระธรรมคือโดยการเห็นธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงแสดงไว้ฉะนั้น สำหรับเราผู้เป็นปุถุชนเนี่ยมันมีปัญญา จำกัด ไปฟังคำสอนพระพุทธเจ้าก็อาจจะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้สักไม่กี่เปอร์เซ็นต์บ้างหรืออาจไม่รู้เลยก็ได้ <coughs> ก็ชื่อว่า ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงต่อเมื่อใดฟังธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วได้เห็น อริยสัจสี่ เป็นพระโสดาบันเป็นต้นไปนั่นแหละจะรู้จักพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงคือโดยเห็นธรรมจริงๆ เห็นสภาวะธรรมคืออริยสัจสี่จริงๆด้วยตัวเองโดยประจักษ์ด้วยตัวเอง ก็นั่นแหละ จะชื่อว่า <coughs> ผู้ใดเห็นพระธรรมผู้นั้นย่อมเห็นพระผู้มีพระภาค เพราะว่าพระธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ใช่คนอื่นแสดง <coughs> ก็เลยมี <coughs> คำพูดว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้เจ้าตรัสไปอย่างนั้น คำว่าผู้ใดเห็นธรรมก็มีความหมาย <coughs> คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงปฏิจจสมุปบาท เรื่องเหตุผลโดยละเอียด เพราะอะไรมี จึงมีความแก่ความตายนี่ก็นั่งซื่อบื้ออยู่เนี่ยมันก็ไอ้แก่ไอ้ตายเนี่ยเอาตัวตนออกไปแล้วก็คือไอ้ชราไอ้มรณะ แล้วอะไรล่ะเป็นเหตุ ชาติชาติมันเป็นเหตุ ให้มีผลคือชรามรณะเนี่ยตรัสรู้อันนี้นะ